อยู่มาประมาณ 26 ปีก่อน แม่ได้ไปซื้อที่ที่อำเภอโพไซ นะคะ แล้วก็มาเปิดคลินิก 2546 นะคะ กฎหมายออกปี 42 นะคะ แล้วแม่ก็ได้เราได้จากส่วนนั้นมาทำเป็นสวนเรียนรู้เป็นสุดยอดเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งว่าทำไปเฉยๆไม่รู้ว่าทางราชการจะมาประเมิน เอามาเป็นสุดยอดเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ พอทำมาเรื่อยๆแล้วเอายาในสวน 200 กว่าไร่มารักษามนุษยชาติ รักษามะเร็งได้ รักษาทุกส่วนทุกอย่างที่มันมีเกิดขึ้นในเป็นยาองค์รวมได้ เพื่อจะให้มนุษยชาติเราไม่ต้องซื้อยาจากฝรั่งมีสารเคมีมากิน เราได้สมุนไพรล้วนๆเนี่ยมาสู่ประเทศชาติเรา เราสามารถ เอาต้นไม้มาเป็นยารักษาโรคได้ค่ะ เป็นตั้งต้นยาถ้าไม่มีพยายาพวกนี้ก็ใช้งานไม่ได้ผลเต็มที่ ใช้ได้ 50% ถ้ามีพยายาตั้งต้นเขาจะมีสมุนนี้เขาเรียกว่าสมุนไพรนะคะ สมุนไพรนะคะ มันก็เลยเอามาต้มรวมกัน สมุนไพรตัวที่แม่รักษาคนไข้เป็นมะเร็งได้มันเป็นยา ตำรับ ซึ่งเอาออกมาจำหน่ายไม่ได้นอกจากหมอ ใช้สำหรับผู้ป่วยนะคะ แต่ตัวนี้แม่ก็เลยแปรรูปมาเป็นสมุนไพรต้มและสมุนไพรดองยา แล้วก็เป็นขวดรักษา คนไข้คนที่มีเงินน้อย แล้วเสร็จแล้วทีนี้ตอนหลังมาไม่ได้รู้จักกับทีมงานหลายๆทีมงานจนทีมสุดท้ายของพวกคุณเนี่ย เชิญไปเขาเรียกพัฒนาการพชนะคะ เชิญไปแม่ก็ได้คุยกับอาจารย์ติ๊กหรืออาจารย์หลายๆคนทั่วไปคุยกับว่าจะเอามาทำไงดีทั้งที่แม่ก็มีอยู่แล้วแต่มันรับไม่ไหวมันงานมันเยอะ ตรงนี้พอได้พชมาช่วยแม่ก็ยินดีที่จะมาทำเป็นชาเพื่อจะให้รุ่นหลังเขาได้มีโอกาสได้ทานยาและกินยาง่ายไม่ต้องไปต้มอะค่ะ คือชานี้ถึงว่ามันเป็นชาเหมือนชาทั่วไปก็จริงแต่มันรวมนั้นคือองค์รวมทางมนุษย์เราเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันจะรักษาโรคได้ และใช้ไม้รักษาโรคคือตามที่แม่ไปรักษาฝรั่งที่ยุโรป ก็ใช้ wood medicine ช่วย wood medicine ช่วย wood therapy ช่วยแล้วก็ทำให้คนไข้ รักษา10 นาทีก็หายนั้นเนี่ยนะแต่คะแนนเต็มร้อยได้ร้อยแต่ต้องใช้ชาตัวนี้ล้างออกไปอีก แต่สำหรับคนไข้ป่วยหนักก็ต้องใช้ยา แต่นี่แม่เอาชาเพื่อจะให้รุ่นหลังเขาได้มีโอกาสมีรายได้ทั่วกันตามชุมชนต่างๆนะคะ จุดเด่นในตัวชาเหรอคะ มันเป็นประดงเลือดมาตั้งต้นยาต้องประดงเลือดนี่ราคากิโลละเป็นแสน 50,000 ถึงแสน แต่ประดงเลือดมันหายากแถวเอเชียนี่มันไม่ค่อยมีเพราะแม่ไปเหมามาหมดแล้ว20 กว่าล้าน คือทุกอย่างที่มันเป็นต้นมันเป็นชามาเป็นยาได้หรือเป็นชาได้ มันต้องมีเป็นพยาเขาเรียกว่าพยายาประดงเลือด พอมาตั้งต้นยาได้แล้วก็มีสมุนไพรก็ย่อมาจากสมุนมาเป็นลูกน้องของพญายา คือประดงเลือด แล้วมันเป็นยาองค์รวมรักษาได้ คือจุดเด่นก็คือต้อง มีพญายาแล้วก็มีที่ตั้งต้นมาของชาค่ะ ทุกกระทรวงมาช่วยเหลือแม่ถึงได้เกิดขึ้นได้วันนี้ และวันนี้เป็นพช.และพัฒนาชุมชน แล้วท่านหัวหน้าเกษตรและหัวหน้าพัฒนาชุมชนเข้ามาช่วย แล้วก็ทีมงานทุกคนแม่ดีใจและยินดีมากที่ว่าจะได้สืบสานตำนานยา แล้วเกิดความอบอุ่นตั้งแต่เรารู้จักกันมานะคะ พัฒนาชุมชนรู้จักกันมา แม่เกิดความอบอุ่นขึ้น แล้วต่อไปแม่ก็จะได้มีกำลังใจที่จะช่วยให้ลูกให้หลานเรา ไม่ต้องไปซื้อยาสารเคมีมากินนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ